หนุ่ม กรรชัย จับพิรุธสาวท้องทิพย์ ไม่มีแม่คนไหนเสียลูกแล้วนั่งหัวเราะ จากเหตุการณ์ท้องทิพย์ที่เป็นกระแสท้องทิพย์หรือสาวท้องทิพย์ที่ออกมายอมรับว่าสาเหตุที่ทำเพราะกลัวฝ่ายชายเสียใจเนื่องจากอยากมีลูกมาก เลยคิดแผนโกหกว่าได้ลูกแฝดจนกลายเป็นข่าวโด่งดัง ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สาวท้องทิพย์ได้เดินทางไปยังรายการโหนกระแส ที่มีพิธีกรมากความสามารถอย่างหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย เป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งเหล่าแฟนคลับรายการต่างก็ยกให้หนุ่มกรรชัยนั้นเป็นผู้ดำเนินรายการที่ใครๆก็ชื่นชอบ เพราะเจ้าตัวนั้นพูดชัดเจนและยิงเข้าประเด็นได้อย่างรวดเร็วและมีข้อมูลแน่น ทั้งนี้ในรายการช่วงนาทีที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นมานั้น หนุ่มกรรชัยได้กล่าวถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เจ้าตัวได้พาสาวท้องทิพย์ไปตรวจหลังสัมภาษณ์เสร็จทันที เพราะคิดว่าอย่างไรสาวท้องทิพย์ต้องโกหกอย่างแน่นอน ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยยังได้พูดเพิ่มเติมอีกว่า ที่พี่มั่นใจว่าเตยโกหก เพราะพี่ไม่เคยเห็นแม่คนไหนที่เพิ่งเสียลูกไปแล้ว แววตาไม่เสียใจเลย เตยยังมีหลุดหัวเราะมาด้วย ในการสัมภาษณ์ในครั้งนั้น พี่เชื่อว่าไม่มีแม่คนไหนที่เสียลูกไปแล้ว มานั่งหัวเราะในรายการ แค่หนึ่งวัน มานั่งหัวเราะได้ มันน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย นั่นคือสิ่งที่พี่จับสังเกตได้ นั่นคือสิ่งที่พี่ให้เตยไปตรวจ